สวัสดีจ้า มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำยายเพ็ญ เบิ่งกับข้าวทุกข่อยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง บักโม่หยังสมาแดงคักแดง แม่นเขาตั๋วเฮาบ่ แม่นเขาเอาสีทาติบักโม่ ยายเพ็ญมากินข้าวท่งเด้อจ้ามื้อนี้ กินข้าวอยู่เฮือนกะกินหลายกะบ่แซ่บ ก็เลยมากินข้าวท่ง ยายเพ็ญบ่ได้ตั๋วนี่ นี่ท่งอีหลีเด้นี่ ท่งนา <laughs> อันนี้ท่งนา เป็นเดือน 2 เดือนแล้วยายเพ็ญบ่ได้มากินข้าวท่งนา มื้อนี้เลยออกมา มื้อนี้ว่าง <laughs> มื้อนี้ว่าง
ตำบักหุ่งก็มาสวดแล้วโง่กับแดงใจวาย
เลยมากินข้าวท่งว่าซั่น เขาเจ้าเอิ้นกินข้าวท่งว่าซั่น แซ่บก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแม่พ่อใหญ่เต้ ไปนั่งหยังอยู่หั่น บ่ได้กินนำหมู่เด้
ติบข้าวพ่ออยู่พุ้น
โอ้ ข้อยบ่ได้ถ่ายเอาเจ้าดอก
อยู่รถ
พี่น้อง ตำบักหุ่งคำใหญ่
ก็ขากล้องก็บ่มา
ลืม กินคำใหญ่ มันต้องแซ่บ
จะได้กินมื้อเดียว เอาลาบปลา ลาบปลาตอง
หมดอันนี้ ขึ้นมา
เข้ากล้องเลยดิ เอาหมดเข้ากล้องเลย
กัดปากกับของพ่งแล้วแนวเนี่ย สาลีฝักอ่อนก็หวานหวานพี่น้อง คำใหญ่ๆ อื้อหือ คำใหญ่เลยขยำเนี่ย เอิ้นผู้ใดมาก็บ่ทันได้มีไผเข้าอยู่ ยอดแค กินกับตำบักหุ่งเข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยกินก็กินลองเบิ่งเด้อ บ่ต้องลวก กินสดๆเลย ปลาทอดเค็มบ่นี่ ปลาทอดก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง เบิ่งยายเพ็ญสิซิมให้เบิ่ง บ่เค็มพี่น้อง กินสองคำกับเผ็ดสองคำ
มันเผ็ดเลยนะ กินคำหนึ่งกับเผ็ด กินสองคำกับเผ็ด
เผ็ดก็เผ็ด
ใส่บัวแกะ เอาบักสาลีมาแกะกิน
บ่
เออ เอามาทำไม
เอามาเฮ็ดหยัง
เอามาแกะ เจ้าคุยเจ้ากระท้ายล่ะ ผักอ่อน บ่แม่นกินแต่ผัดอย่างเดียวเด้อ กินกับตำหุ่งกะแซ่บก็ว่าซี่นะ
ก็กินแล้วเด้
เอา เออ เออ มีดเด้ ทาย ทายกิน
พาหยังพากันบ่เข้ามากินจักคน
อ๋อ กะทันได้แล้วเนาะ เอาปลายมีดกะ
พี่ข้างหลัง
เอาแกะมา ยายบุญรอดเราก็กำลังแกะบักสาลี ผักอ่อนมาให้กิน
โอ้ย เป็นตาแซ่บ คุยตำหุ่งเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย บักสาลีนี่บ่แม่นแต่ผัดอย่างเดียวเด้อ
กินได้เบิดกูอย่าง
กินได้เบิดกูอย่าง กินดิบก็เป็น
ยายบุญรอดคือหวานเนี่ย
พอดี พอดี
ถ้าเว้นอีกดิ เป็นของเลยเด้อ
ยายสั่นลาวเก็บบ่อยากเก่งปานใด
คู่แรกอะ ติดข้างหน้าไปเก็บเลย
มันเอาฝักเดียว
เออ มันตัวนั้นแน่ ลาวบ่อยากเอา
เก็บรอบที่แล้วลาวบ่เก็บ
แล้วตัวหมากรอบสองลาวบ่อยากเอา
ก็บอกเขาเอาบ่
มันแค่บอกเอา ผัดลางอันผัดบ่ อันลางอันผัดบ่มี ผัดลางอันผัด
น้อยโพด
เออ มันก็เลยบอกบ่ถืก แค่ว่าเอาหมากแหน่ มันเอาเบิดเลย ผัดบ่มีลางอัน ลางตัว
มันไปกินหยังโบข้างไว้หั่น มากินข้าวนี่
มากินได้เพิ่นสิทาย
โอ้
บ่เข้ากล้องเอาจนขาวแล้วเว้ย
ทายก็มีแต่มือ อ้าปากล้มกำปั้นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย หมากเนี่ยมันป่องแล้วน่ะ
ไอ้
ไม่แม่น อันนี้มันเว้นสามมื้อแล้ว
เออ มันป่องอะ
ที่เฮาหลำรอบนั้นเฮาก็ไปหักเอา คำบอกกับเจ้ามันบ่เป็น
เออ บ่ได้แท้แม่นบ่ขึ้นไป มันบ่สุด มันสุดอยู่ส่ำนั้น
มันน้ำมาพอไหม
เลย กินตำหุ่ง มันจะแซ่บ
นะ มึงทอดปลาก็แซ่บๆ พี่น้อง คือว่าอือว่ะ
บ่แซ่บ บ่แซ่บตำหุ่ง
อันนี้ก็
มันคือดีไงผมลมปาก
กินข้าวคำไหนก็หืม หืม จักแซ่บบ่แซ่บบังหือ เออ
ใบแหย่บ่
คำใหญ่
พันนี่ไหม เออ เนี่ยเรามันเนี่ย
ครับ เพื่อ
แจ่วก็บ่มีหยัง <laughs> กินข้าวปุ้นมันอยากคำใหญ่ได้ยายบัวลอย ยัดเข้าตาเหลือกเลย เอาพี่น้อง มือกำลังส้นกันเดี๋ยวนี้
อีนั่น กินบักเขือเบิดหน่วย คุยตำหุ่งกินบักเขือเบิดหน่วยกัดเข้าไป
นี่เบิดหั่นล่ะ
ผักสาบนั่น กินหมากขนูนเขาว่า
หมากขนูนหมากนี่ มันยำบ่ได้คันเบิดหน่วยหั่นน่ะ
ก็มันต้อง พี่น้อง คุยสิก่อน
<laughs> ยำได้อยู่บ่ <laughs> เขาก็กัด <laughs> แซ่บเด้อพี่น้อง มาแซ่บนำยายเพ็ญ
เบิดลายไปถ่ายเอาคนเนาะ
ฮะ
แล้วเขากัดบักเขือไปถ่ายเอา
โอ้ย ดำหน่อย
แล้วมาหาคุยกับตำหุ่งกับบ่ขิวนะเฮ้ย
บ่นี่ บ่นี่
อ่อนมันสด
บ่แก้วหรือบ่กล้ากิน
มันสด
กินข้าวทงพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ใส่ข้าวในเด้อ ฮ้อนท้องเนาะ
ปลาขี้เดือด ตัวใหญ่ค่ะ
กระปังซะ ต้องฟิตว่าเบิดไผน้ำมันทอดแล้วก็เบิ่งเขากิน เขากินหมูแล้วเขาก็เลย
เอางั้น ที่ทุกคนไปสอน เขาไม่ให้ไปแดกด้วยสองไหพุ่นล่ะ
<laughs>
ปลาทอด โอ้ย ปลาขี้เดือดทอดพี่น้อง มีแต่ปลาตัวใหญ่ที่ปลาขี้เดือดแซ่บ
ตัวว่าสุด
เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า